บทที่14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสักเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกคุสัตเตหิสัเพเหวะอาลาหันเตหิทัสัยหิจโลกทาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหติพระคาวันตังทัศนายะาภิขุสังคันจะอาทัโขจะตุนนางสุดทาวาสก,กายิกานางัง เทวานางเอตาทะโหสิอยายังโขพักขวาสักเกสุวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิคูสังเคนะสัตทิงปัญจามัตเตหิภิคูสเตหิสัเพเ,เหววะอราหาันเตหิทัศหิจโลกทาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปฏิตาโหนติพักขาวันตังทัศนายะพิขูสังคัญจายานูณนะมะยามปีเยนะพัะขวา เปนุปัสสังกเมือยามะอุปัสสังกาวิตวาพภะควโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอาทะโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามะภาลาวาปุริโสสัมมิตชิตตังวาพาหังปภาสาเลยยะภาสาลิตังวาภาหังสัมมิตเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะลาหิตาภะคัวโตปุริปุระโตปาตุลหาหังสุ อาทะโขตาเทวตาพักขวต,ตัตตังอภิวาเทตวาเอกมัมตังอัดถังสู่เอกมัมตังทิตาโขเอกาเทวต,ตาพักขวะโต,ตสันติเกอีมังคาถังอภาสีิหนาหาสมาโยปวานัสสัมิงเทวกายาสมาคตาอาขะตามะตัมะหีมังธรรมะสามมายางทักขิตาเยวะอป,ปาราชิตตะสังคันติ อัทโขอปปาราเทวตาภคะวตโตสันติเกอีมังคาถังอาพาสิตตะละพิขาโวสมาสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารัตถีวเนตานิขะเฮตวาอินทาริยานี้ลักขันติปันธิตาติอัทโขอัปปาราเทวตาภคะวตโตสันติเกอีมังคาถังอาาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปลีขังอินทักขีลังโอหัดจะมัเมชาเตจะรันตีสุทาวิมะลาจะกคุมมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทัคโขอปราเทวตาพะควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจีพุทธังสารนังคตาเสนาเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายะมนุษสังเทหังเทวกาอย่างปาริปุเรสันติติ อาทะโขพักขาภิกขูอามันเตสีเยพยเยนาพิกขเวทัสาสุโลกธาตูสุเทวตาสานิปติตาโหติตถาขาตังทัศนายะภิกขูสังคันจะเยปีเตพิขเวอเหสูงอาตีตามัทธานางอลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระควันตานาเอตตาปัลมาเยวเทวตาสานิปติตาอเหสูงสยยาถาปีไมหังอไมยะหังอเต เอตาละหิเยปีเตพิกเวภวิภาวิสันตีนาคตามัตทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพักวันตานางเอตาปารามาเยวะเทวตาสันนิปริตาภาวิพาวิสันตีเสยยะถาปิไมยะหังเอตาละหิอาจิขิตสามีพิกเวเทวกายานางนามานิกิตายิปสามิพิกเวเทวกายานาั้น กายานางนามานิเทศิตสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุก,กังมะนะสิกาโลทะภาสีสามีติเอวางพัน,พนเตติโขเตพิกขุภคะวะโตปัจจัดโสสูงภคะวาเอตาทโวจะ สิโลกมานุก,กัตสามิยัตถภุมิมาตทัทสิตาเยสิตตาคิริขับภะลางปะหิตตัตาสมาหิตาปุทูสีหาวสันรีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสะสุทธาวิปัสนะมะนาวิลาพิยโยปัจจะสเตยัตวาวะเนกาปิลาวัทเว ตาโตอมันตายิสัตถาสาวเกสาสเนลเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิขวโวเตจอาตับปมัมมะกาลงสุตตวาพุทธาสาสานางเตสัมปาตูลหูยาลานยานางอามนุษยานาทัศนางอเปเกสาตามัดถักคุงสหัสสังอัทธาสาตาลิงส,สาตตังเอเกสหัสสานางอัอมนุษยานามัดถักสูง อเปเกนันตามัตถักคงอิทธิสาสพพาพุทธ,ธาอาหุงตันจะสัพพังอภิยายาวววกิตวานะจักคุมาตาโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานถาถภิขาวเยโวหังกิตายิสสามิขีราหิอนุปปภาาโสสัตตสหัสสาวะวยะขา ภูมิกาปีละวัฐวาอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามงพิขูนางสามิตริงว่านางชัดสาหัสสาเหมะวัตตายะขานานตาวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามงพิขูนางสามิตริงว่านาง สตาคิลาตติสหัสสายขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิการมงพิกขูนางสามิติงว่านางอิเจเตโสรัสสหัสสายขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิการมงพิกขูนางสามิติงว่านาง เวสามิตราปัญจสัตตายักษานานตตาวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยสัตสีโนโมธมามนาอภิการมุงพิขูนางสามิตติงว่านางกุมพิโลราชคกฆ่าหี่โกเวปุลัสสานิเวสานังพิยะโยนางสัตตาสหัสสังยักษานางป่ายี่รูปปาส,ปาปาปาสติกุมพิโลราชัก่าหี่โกโศปาขาสามิตติงว่านาง ปุรีมันจัดที่สั่งราชาทตาลัทธโผปัสาสติขัตัพานางอาทิปติมหาราชายาสัตสีโสปุตตาปิตาสะภาหาโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนางสามิติงว่านางทักขีนันจัดที่สั่งราชาวิวรุณโหตปัสาสติกุมพันธานางอาทิปติมหาราชายาสัตสีโส ปุตตาปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหัภลราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามงพิขูนางสามิติงว่านางปัจฉิมันจัทิสังราชาวิรูปะโขปัสสาสตินาคานางอาทิปฏิมหาราชายสัตสีโสปุตตาปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามงพิขูนางสามิติงว่านาง อุตตารันจัดที่สังราชากุเวลุตับป่าสาสติยักขานางอาทิปติมหาราชายสัตส,สิโสปุตตาปิตัสาภาหาโวอินทานามามหาพลายิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัตส,สิโนโมทมามนาอภิกามุงพิขูนางสาม,มิติงว่านัง ปุริมาทิสังทาตาลัตโถทั้ขีเนนวิลุนหาโกปัชชิเมนวิลูปะโขกุเวโลอุตาลังทิสังจะตาโลเตมหาราชาสัมันตาจตุโลทิสาทัตทันละมานาอัทถังสุวะเนกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูวันวันจานิกาสถามายากูเถนนุเวถเวถนนุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามมเศษโถจ่ากินนุมัททุนิมันทุจะปะนาทุโอปะมันโยจ่เทวสูตโตจ่มาตาลิจิตตตเสโนจ่าขั้ัฑโพนะโราชาชาโนสโพอาคูปัญจ่สิขโขเจวะ ติมพระลูสุริยวัชสา,าเอเตจันเยจราชาโนขันทัพภห萨าลาชุพิโมทมามนาอภิกาวงพิขูนังสามิติงว่านางอาถาโคนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตันชักกากัมพารัสตาราอาคูปายาคูสาหายาติพิยามุนาทัตตัลัทธะอาคูนาคายาสสีโนเอลาวนโนมหานาโค โสป,ปะขาสามิติงว่านังเยนาคาลาเชสหาสาหารันติทิพาธิชาปักขีวิส,สุทธจักขูเวหายะสาเตวะนามะนัปัตตาจิตตลาสุปนาอิติเตสนามังอภาภัยตันตานะนาคาลาชานะมาสิสุปนาโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปาวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมักกังสุพุทธังชิตตาวชิระหัตเถนะสามุธทางอสุราสิตาพาตโลวาสะวัตเสเต,เตอิธิมันโตชุยสัตสีโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิตติสุจิตติตะปะหาลาโทมนมูจีสหะ จตันจาพระลับปุตตานางสัพเพเวโรจนามกาจันในหิตวาพระลิงเสนางลาหูพัทมุปาขมงุงสามะโยธานิพันธันเตพิขูนางสามิตติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมงุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะายะสัสสาฮสา,าเมตตา กาลุนากายิกาอาคูเทวายาสัตส,สิโนทัศเ,เตทัศธากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยสัตส,สิโนโมทมามนาอภิกามงพิกุูนางสาม,มิติงว่านางเวนทุจเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทัสสุปานิสาเทวา จันทมาคูปุลักขิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุลักขิตานักขัตตานิปุลักขิตาวาอาคูมันทะาวาลาหกาวาสูนางวาสาโวเโสธโถสะโกปาขะปูรินทัสโถท,ท่าเสเตทัาสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามานาอภิกามุมภิขูนางสาม,มิติงวานางอาถาคูสหาภูเท,ทวาชาลามักขิสิขาวลิวะอ,อ,อาริตฐกาจะโลชาจะอุมมาปุพะนิพาสีโนวาลุนาสหาธรรมมาจะอาจุตตาจะอเนชะกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีโน ท่าเสเตทัศัทธากายาสพเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาะวันโตยสัตสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนังสามิติงวะนังสามานามหาสามานามนุษสามานุสุตตมา จิตาปทูศิกาอาคูมอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหาละโยเทวายเยจ,จาโลหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัตสิโนทัเศเต,เตทัศธากายาสัพเพนานตะวันนิโนยิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยาสัตสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสาม,มิตริงวานางังสุก,กาการุมหากะกะลุมมะหาอาลุนาอาคูเวขาณสาสาหะ โอทาตาคัยยะหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาลักขาชามิสกาจายสัตสีโนทนะยางอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัาเสตยทศทากายาสาเพเณนาัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยะสัตสีโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสาม,มิตริงว่านางเขมิยาตุสิตายามากัทกาจายสัตสีโนล สามพิตตกาลามเาเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอาถาคูปารนิม,มิตตาถ้าเสเตท้าสัทธากายาสาัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกุูนางสามิตริงว่านางสัตเถเถ,ถ,ถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาขัดฉุงเยจันเยสัทธิสาสาหะ บาวุธทชาติมักขีลังโอขาตินณะมะณะมะนาสวะวทักเขโมขาตะลังนาคังจันทางวาสิตาติตังสุพามาปารมัตโตจะปุตตาอิทิมัตุสหะจันนางกุมาโลติดโสจะโสปาขาสามิติงวานังสหัสสภามะโลกาดังมหาพามาพิติท่าเตอุปปันโน ชุติมันโตพิสมากาโยยะสัตส,สีโนท้าเสเตทัสสัตท่าเสเศอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัจมัตโตอาคาหาลิโตปราริวาลิโตเตจะสัพเพะอภิกันเตสิน,สนเถเทเวสพพมมะพรมเกมาละเสนอภิกามิปัสสกันหัตสะ กันนะหัดสามมันทิยังเอถะคณะหัดถะหัถพันทัถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมาันตาปริวาเลถะมาโวบุตจิตะโกจินางอิติตัะมหาเสโนกันนะหัเสนางอเปสยิปานินาตละมัตหัดจะสะลังกัตตะวานะเพละวังยะถาปาวุตสกโกเมโคนะ ทานายันโตสาวิชุโกตาทาโสปัจจุทาวัตติสังกุตโทอาศายังวเสตันจาัพพังอภิยายะว่าวักกิตวานะจักขุมาตาโตอามันตายิสัทถาสาวเกศาสเนีละเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาวโวเตจะอาตับปามักกะลงสุตวาพุทธศาสาสานัง วิตาลาเคหิปักกามุงเนสังโลมปิอินชะยุงสเพวิชิตาสังคามาพายาติตายาสัตสิโนโมทัตติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ